วันนี้เราจะมาพรีวิวจักรยานพับได้นะครับ WCI Jupiter ครับ WCI Jupiter ตัวเฟรมเนี่ยเป็นอลูมิเนียม นะฮะดีไซน์เนี่ยเหมือนยี่ห้อดังของญี่ปุ่นเลย แต่ราคานี่ ห่างกันมาก ครับ ตัวนี้จุดเด่นจะอยู่ที่ตัวเฟรม สวยมาก เกียร์เป็น Shimano TZ ฮะ TZ 7 speed บันไดพับได้ ล้อเป็นอลูมิเนียม2ชั้น ตัวเกียร์นะครับเป็น shifter ซิส สวยเลยทีเดียว ตัวนี้ก็พับได้ ครับ สามารถปรับขึ้นลงตามความสูงตามสไตล์การขับขี่ของแต่ละท่าน ครับ พับได้ ดูเฟรมผมจะให้ดูเฟรมเต็มๆ นะครับ สวยมากครับคันนี้สวยมาก ลองดูนะครับ WCI Jupiter ไม่แพงไม่แพงเลยฮะ